ชื่อร้านเขาคือข้าวบ้านแม่ ก็จะเอาอาหารซีฟู้ดมาส่งสดๆวันต่อวัน ต้องจองอย่างน้อย1 อาทิตย์ถึงจะได้ทาน และยิ่งเน้นวัตถุดิบที่นี่คือโคตรสดปูสดมาก เหมือนกับมากินข้าวบ้านแม่ เหมือนแม่ทำให้กินจริงๆ ครับวันนี้ก็ลุงจะพาไปกินร้านอาหาร เรียกว่าต้องจองและทางเข้าไปก็ซับซ้อนพอสมควรต้องเปิด Google Map เท่านั้น ชื่อร้านเขาคือข้าวบ้านแม่ พิมพ์คำว่าข้าวบ้านแม่ไปเลยนะแล้วก็ไปตามแมปเขาขายเป็นพวกซีฟู้ดซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกเขามีเรือเองอยู่ทางใต้ แล้วก็เคยเปิดร้านอาหารอยู่ทางใต้อยู่แล้ว แล้วตอนเนี้ยช่วงโควิดเขากลับมาทำที่บ้าน แต่ก็ยังคงเอาวัตถุดิบที่เป็นสดๆไปจากทางใต้เนี่ยเอามาใช้เป็นวัตถุดิบในการทำแต่บอกก่อนนะ ต้องจองเท่านั้นเปิดเข้าไปหน้าเพจเขาเลยฮะชื่อร้านข้าวบ้านแม่ครับ คือทางเข้ามาตาม Google Map อ่ะเนี่ยเขาอยู่อย่างนี้ฮะ เข้ามาได้เลยลุงก็เข้ามาจนจะถึง แต่บอกเลยนะ ต้องโทรจองนะ อยู่ๆคุณจะ walk in เข้ามาไม่ได้นะฮะ บรรยากาศเรียกว่าบ้านๆเลย อยู่แถวพุทธบูชา
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
เจอแล้วถึงแล้วฮะร้านอาหารของเขาเขาจะไม่มีเมนูนะจะแล้วแต่ว่าเขามีอะไรแล้วก็สั่งมากินกันวันนั้นนะฮะนี่ฮะร้านข้าวบ้านแม่ครับโอเค เดี๋ยวลุงจอดรถก่อนเดี๋ยวเราค่อยเดินเข้าไปในร้านเขากัน นี่ครับลุงกำลังเดินเข้าไปในร้านเขาซึ่งเป็นบ้านข้าวบ้านแม่ลุงก็จะฝากไว้นิดนึงช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ลุงด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวเราลุงจะเข้าไปดูข้างในกันครับ อย่างวัตถุดิบวันนี้ก็มีเป็นพวกกั้งนะพวกปลาหมึกหอยเชลล์ก็มีหลายๆอย่างเดี๋ยวเรามาดูเมนูมีอะไรบ้างครับ อันนี้เป็นเมนูอะไรฮะ
นี่เป็นกะเพราครับ กะเพราซีฟู้ดครับ
นี่ก็เป็นหนึ่งในเมนูที่ลุงสั่งไว้ โอเค ตอนนี้ลุงก็ดูครัวไปพลางๆลุงยังไม่ได้คุยกับคุณเจ้าของร้านเลย คุณแจ็คนะฮะ เดิมทีเดียวเนี่ย ตอนนั้นเปิดร้านอยู่ที่ไหนฮะ
ผมเปิดอยู่ตรงแถวถนนสุขสวัสดิ์ครับขายพวกเป็ดพะโล้พวกข้าวแกงเนี่ยครับ
อ๋อเหรอฮะแล้ว
แต่จริงๆเราส่งอาหารทะเลมา10 กว่าปีแล้วส่งอยู่ที่อีสานครับก็เลยเลิกทำพวกข้าวแกงแล้วก็กลับมาทำตัวพวกนี้ใหม่ครับ
ครับ ทำอาหารซีฟู้ดคือเอาทะเลที่ส่งทางอีสานมาเป็น 10 ปี
ใช่ครับ ส่งไปหนองคายลาวอะไรพวกนั้นนะครับข้ามฝั่งนู้น
อ่า นะเพราะฉะนั้นเรื่องความสดของวัตถุดิบที่นี่เชื่อใจได้เลยครับ
ครับ
แล้วก็คุณแจ็คนะฮะเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้ว ก็เลยลองมาจับพลัดจับผลูทำจนตอนเนี้ยบอกเลยว่ามีชื่อในโซเชียลร้านหนึ่งเลย คือใช้ชื่อข้าวบ้านแม่นะฮะ
ครับ
แล้วเมนูเด็ดที่นี่
ก็เป็นพวกก้างกุ้งปลาหมึกอะไรพวกนี้ครับเฮีย
แล้วก็เห็นบอกขาดไม่ได้คือ
ไข่ปูคั่วพริกเกลือครับ
ไข่ลุงมาถึงนี่เวลานี้คือลุงจองไว้ 11 โมงนี่ถึง 10 โมงครึ่งเอง แต่ลูกค้าเต็มร้านแล้วแล้ววันนี้เป็นวันธรรมดานะ ซึ่งบอกแล้วว่าถ้าวันธรรมดาเนี่ยสามารถจองได้ฮะวันต่อวัน 2 วันได้ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ต้องจองล่วงหน้าเป็นอาทิตย์นะฮะ ก็บอกแล้ววันนี้เหลือพ่อครัวคือคุณแจ็คอยู่คนเดียวนั้นลุงก็คงไม่เข้าไปรบกวน เดี๋ยวเราไปนั่งรอที่โต๊ะเลย ว่าเราสั่งอะไรเขาไว้บ้างครับ เดี๋ยวเราดูนะฮะ รายการอาหารนะก็จะปรับขึ้นไปตามวัตถุดิบ อันนี้ก็คือเป็นพวกราดข้าวราดทั้งหลาย แล้วก็ไปกับข้าวนี่คือราคานะฮะ โอเค มาครบแล้ว เดี๋ยวลุงจะลองดูทุกอย่างเลย แล้วจะเป็นยังไงตามลุงมาเลย อันนี้ก็เป็นไข่ข้นปู คำแรกที่เข้าไปจะบอกเลยว่าปูสดมาก อันนี้ก็เป็นปูผัดพริกเหลือง ที่นี่เขาเน้นความสดของวัตถุดิบจริงๆนะทุกอย่างสดจริงๆอันนี้เป็นปลาหมึกผัดกะปิปลาหมึกผัดกะปิเขาบอกว่าที่นี่เป็นจานเด็ดอีกอย่างหนึ่งฮะที่พลาดไม่ได้ ปลาหมึกหนาเด้งผัดกับกะปิซึ่งกลิ่นรสจะไม่แรงออกนัวๆหอมอร่อยครับ นี่คือกะเพราทะเลประกอบไปด้วยหอยเชลล์กุ้งปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ย วัตถุดิบไม่ต้องพูดถึงดีอยู่แล้วก็มี texture ขึ้นมาอย่างนึงคือเขาจะใส่กากหมูลงไปด้วยอร่อยครับอันนี้ก็เป็นซีฟู้ดผัดฉ่าฮะจานนู้นผัดกะเพราแต่อันนี้เป็นผัดฉ่านี่ครับเป็นจานผัดฉ่า อันนี้ข้าวคลุกไข่ปูครับอันนี้ บอกเลยนะว่ามันเป็นอาหารที่กินง่ายเหมือนแม่ทำให้กินจริงๆคือรสชาติไม่ได้ฉูดฉาดหรือรสชาติไม่ได้จัดจ้านอะไรเลยแต่รสชาติมันจะกลมกล่อมทานได้เรื่อยๆถือว่าหอมอร่อยมาบ่อยๆไม่ไหวอ้วนเพราะว่ามันเจริญอาหารจริงๆทุกอย่างมันต้องทานกับข้าวทานได้เรื่อยๆมันไม่ใช่เผ็ดจี๊ดจ๊าดแต่ทุกอย่างกลมกล่อมมากและยิ่งเน้นวัตถุดิบที่นี่คือโคตรสดอย่างที่บอกอะเขาคือเคยเป็นเจ้าของเรือเท่าที่คุยกับคุณแจ็คเขาบอกว่าเขาจะเอาอาหารซีฟู้ดมาส่งสดๆวันต่อวันขึ้นมาคืนนี้เช้าก็ถึงที่ร้านแล้ว สรุปมื้อเนี่ยบอกเลยว่าเป็นร้านอาหารที่เหมือนกับมากินข้าวบ้านแม่ เพราะฉะนั้นลุงอยากจะบอกว่าลองมาหาบรรยากาศเงียบๆในสวนมะพร้าวมาทางพุทธมณฑลคือในกรุงเทพนะไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดแต่บรรยากาศร่มรื่นดีมากร้านเขาเปิดทุกวัน ถ้าวันธรรมดาขอจองล่วงหน้าวัน2วัน แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยต้องจองอย่างน้อยคือ1อาทิตย์ถึงจะได้ทาน ส่วนซีฟู้ดนี่จะมาได้เรื่อยๆฮะแล้วก็มาสดทุกวัน ถ้ายังไงก็ลองโทรหาเขาดูนะฮะโทรยากนิดนึงตอนที่ลุงมาลุงกว่าจะโทรติดต่อได้ก็2วัน ก็พยายามโทรในช่วงเวลาที่เขาขาย ร้านเขาจะเปิด 10 โมงเช้าถึงบ่าย 2นะฮะไปถือว่าเด็ดอีกร้านหนึ่งจองมาสนุกสนานมาเนี่ยเด็กๆก็กินได้ฮะรสชาติเขาไม่จัดจ้านงั้นคลิปนี้ลุงก็ขอจบลงเท่านี้ฝากอีกครั้งหนึ่งช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงด้วยแล้วเดี๋ยวก็ลุงขอกินให้อิ่มหนำสำราญมื้อนี้ก่อนมันบายแล้วขอตัวกินข้าวก่อน